สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดซัดกันเดือดเพชร ปากปลาร้าหน้าเป๊ะสวนกลับลินดา เมญ่าโพสต์แซะบอยหลับยัง กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีหลังเพจจ๊อกจ๊อกออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าฟอตีกันแย่งพี่กับกระเทยแย่งกันรุมตีมันต่างกันเยอะอยู่นะเพชรเหตุเกิดเนื่องจากฝากดาราสาวโพสต์ผ่านเพจวินข้อความว่าบอยหลับยังจนข้อความนี้ไปผ่านสายตาต้นฉบับอย่างเพชร ปากปลาร้าหน้าเป๊ะจึงทำให้เจ้าของวลีเด็ดดาวค้างฟ้าแห่งจอกจอกไม่พอใจจึงจัดหนักจัดเต็มด้วยข้อความด่าทอดูถูกทั้งอาชีพและอัตลักษณ์ของดาราสาวงานนี้ดาราสาวอย่างลินดาก็ไม่น้อยหน้าด่ากลับได้เจ็บแสบด้วยเช่นกันโดยวลีบอยหลับยังเป็นข้อความของเพชรเมื่อครั้งเคยทักไปยืมเงินคนรู้จักจนมีการแชร์แชทนั้นเกิดขึ้นในยุคหนึ่งบนโลกออนไลน์จนเป็นวลีประจำตัวของเพชรอีกหนึ่งวลีมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองด้านเพชรเองก็มีการโต้กลับไปทางลินดาว่าบอยหลับยังโพสต์แขวะหาพวกเราเหรออีขี้ข้าตราบใดยังเกาะความดังพระมหาเทวีเจ้าหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองอยู่อย่าแขวะดิฉันเลยค่ะอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆแล้วกอบโกยสร้างความรวยให้ตัวเองเถอะค่ะจะได้ไม่ต้องกลับไปเป็นช่างเสริมสวยอีกยืนไรผมมันเหนื่อยนะคะตอนยังไม่ดังคิดบ้างสิทำมากี่อาชีพแล้วแหมกัดเก่งจังไหนลองดังด้วยตัวเองสิไม่ต้องรอแบ่งเปอร์เซ็นต์จากพระมหาเทวีเจ้าอะทำได้ไหมหยุดนะคะพฤติกรรมลากดิฉันไปให้คนอื่นแกล้งให้คนอื่นถล่มอะดังกว่าเธอเขาก็ดับมาแล้วขึ้นวอนิดหน่อยมันจังนะอีคางคกดิฉันชื่อเพชรนะคะจำชื่อดิฉันไว้ดีๆยังอยากมีเงินซื้อบ้านซื้อรถซื้อเพชรซื้อทองประโคมตัวเองต่อไหมคะยังอยากทำสินค้ามาหลอกขาย FC ต่อไหมคะถ้ายังอยากมีหยุดค่ะชูข้อต่อไปค่ะอย่ามาซ้ำเติมคนล้มเพราะวันไหนคุณล้มบ้างคุณจะเข้าใจอีผีน้องหญิงลีอาจเป็นเหยื่อของหล่อนนะแต่ฉันไม่ใช่ฝากไว้ให้คิดงานนี้ทางด้านของลินดา เมญ่าเองก็ไม่รอช้ารีบเข้ามาตอบกลับว่ามาดูถูกอาชีพทำผมตัวเพชรเองทำอะไรเป็นบ้างหรือคะหาจุดยืนของตัวเองยังไม่มีไม่ขายโง่ก็ขายความทุกขเวทนาของตัวเองไปวันๆคนอายุปูนนี้แล้วต่อให้กูยืนใดผมแต่กูก็ไม่ต้องไปเต้นคลุกฝุ่นขายโง่เหงื่อท่วมตัวหากินกับสัตว์หรอกค่ะเห็นแล้วบอกได้คำเดียวว่าเดือดไม่ยอมกันจริงๆเลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ